สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่หกร้อยแปดสิบแปดครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับรายการละสามร้อยบาทนะครับรายการละสามร้อยบาทเลยนะครับนี่นะครับ เก่าสวยๆเลยนะครับมีพิเศษสองรายการครับเป็นเนื้อเงินครับโสธรเนื้อเงินลงยาครับนี่นะครับ โสธรเนื้อเงินลงยานี้เก้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเนื้อเงินครับปีหนึ่งหกอันนี้ก็เก้าร้อยบาทนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆครับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับสมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับสวยคมชัดเลยนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปหมายเลขสองนะครับสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับดูเนื้อนะครับ เนื้อคล้ายๆกับยาศาสตร์เลยนะครับนี่ครับ ก็พิมพ์ทรงคมชัดนะครับ หมายเลขสองนะครับสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับมีรอยลงรักนะครับนี่นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้านะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระคงหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อโบ้ยนะครับ เป็นพระ กิ่งของตะเคียนนะครับนี่ครับล้อกิ่งของตะเคียนนะครับหลวงพ่อโบ้ยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับ ล้อพิมพ์กิ่งของตะเคียนนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญเศรษฐีนะครับหลวงพ่อคูณนะครับมีหมายเลขนะครับ เหรียญเศรษฐีเนื้อทองแดงนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับ หมายเลขเจ็ดครับเป็นจอบนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานเนื้อทองผสมนะครับ จอบเล็กเก่านะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เหรียญสร้างโรงเรียนนะครับสองสี่แปดสามนะครับหลวงพ่ออีกระไรทองนะครับเก่าๆนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็น พระอาจารย์ลีนะครับเนื้อดินนะครับ พระเนื้อดินพิมพ์ใบโพนะครับพระอาจารย์ลีวัดอโศการามเนื้อดินนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนะครับเป็นรูปหัวใจนะครับเนี่ยวัดโพทรายทองบุรีรัมย์นะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองครับเป็นหลวงพ่อจงนะครับ จงวัดหน้าต่างนอกครับ เป็นแหนบนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ หมายเลขสิบสามครับเป็นหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับหมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับวัดขนอนเหนือนะครับอยุธยานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับอยุธยาเนื้อทองแดงนะครับ สภาพยังสวยนะครับ สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนนะครับวัดเขาแดงนะครับ พัทลุงนะปีหนึ่งหกนะครับ เหรียญหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงพัทลุงปีหนึ่งหกนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นพระปิดตา เนื้อทองผสมเก่านะครับ สิบหกนะครับปิดตาเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อแพรนะครับรุ่น เอ็ม สิบหก นะครับ เหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรนะครับสวยๆนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เป็นรูปสมเด็จนะครับหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ หลวงพ่อสวงเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับหมายเลขสิบเก้านะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นชินราชนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับเลี่ยมเก่ามานะครับ ชินราชนะครับนมัสการเมือง พิษณุโลกนะครับ ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นกีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะครับ กีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ยี่สิบสองครับเป็นปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับมีตะกรุดสองดอกนะครับ ยี่สิบสามเป็นหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับ ปีสามห้าครับ หลวงพ่อลุ่งปีสามห้าครับมีเคลือบนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นสีมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังอาจารย์ทิมนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยสองสี่ห้าเก้านะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับแล้วเป็นหูหูเชื่อมนะครับนี่ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับสมเป็นพระผงลูกเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับนี่ครับ ภาพสวยนะเก่านะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ เนี่ยปีสามสองนะครับ สวยเดิมเลยครับดำๆเลยนะครับ ยี่สิบแปดก็เหมือนกันนะครับ หลวงพ่อเกษมนะปีสามสองเป็นเหรียญระฆังปีสามสองนะครับเนี่ยครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับจังหวัดปราจีนนะครับ สามสิบเป็นสมเด็จเลี่ยมเก่านะครับนะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มาไม่ทราบที่นะครับองค์ ใหญ่นะครับด้านหลังมีจานนะครับ รายการพิเศษนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินลงยานะครับ กับรายการที่หนึ่งนะครับเก้าร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อโสธรเนื้อเงินลงยาครับเก้าร้อยบาทนะครับ หมายเลขสองนะครับรายการพิเศษนะครับเป็นหลวงพ่อเกษมเนื้อเงินนะครับปีหนึ่งหกนะครับ นี่ก็เก้าร้อยบาทนะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางครับฝากเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไปที่ก่อนนะครับสวัสดีครับ